ชินบัญชรมาจากไหน สมเด็จพระพุฒาจารย์ หรือหลวงพ่อโตแต่งจริงหรือไม่ คาถาชินบัญชร เป็นพระคาถาที่เมื่อคนพูดถึงขึ้นมาก็จะต้องนึกถึง สมเด็จพระพุฒาจารย์ โตพรหมฤษี หรือหลวงพ่อโตเนื่องจากเป็นพระคาถาอันศักดิ์สิทธิ์ที่มีไว้บริกรรมและปลุกเสกพระเครื่องชื่อดังมากมายอีกทั้งยังเป็นคาถาที่หลายคนเชื่อว่าช่วยให้แคล้วคลาดจากภัยอันตรายจนเข้าใจกันว่าหลวงพ่อโต คือผู้แต่งคาถาชินบัญชร ขึ้น แล้วความจริงเป็นอย่างไรใครคือผู้ริเริ่มคาถาชินบัญชร กันแน่ บทความเล่าเรื่องเมือง ศรีลังกาคาถาชินบัญชรมาจากไหน โดยลังกากุมารพระนิสิตบัณฑิตวิทยาลัยานสถาบันบาลีและพุทธศาสตร์ศึกษามหาวิทยาลัยแกลานียะศรีลังกาในนิตยสารศิลปวัฒนธรรมเดือนมีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ได้อธิบายเรื่องนี้ไว้อย่างละเอียดและน่าสนใจว่า คาถาชินบัญชรมีหลายข้อสันนิษฐานว่าเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อใดกันแน่บางคนก็กล่าวว่าแต่งขึ้นในสมัยอาณาจักรดัมพเดนิยะ พุทธศักราช หนึ่งเจ็ดเจ็ดเก้า ถึง หนึ่งพันแปดร้อยสาม บางคนก็บอกว่ามีมาตั้งแต่อาณาจักรคัมโปล พุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสี่ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด หรือไม่ก็อาณาจักรแคนดี พุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสามสิบสี่ ถึง สองพันสามร้อยห้าสิบแปด แม้ยังไม่มีข้อพิสูจน์แต่สิ่งที่หลายคนเห็นตรงกันคือคาถาชินบัญชรรับความเชื่อมาจากพุทธศาสนาลัทธิมหายานแบบตันตระ ซึ่งเชื่อมโยงกับเทพนาถะ เทพเจ้าในความเชื่อดังกล่าวที่เป็นที่พึ่งทางใจให้กับชาวบ้านในขณะที่บ้านเมืองเมือนไม่ว่าจะเป็นสถาบันสงฆ์หรือกษัตริย์ในช่วงอาณาจักรคัมโปละ พุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสี่ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด และพุ่งทะยานสุดขีดในช่วงอาณาจักรโกเกต พุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบ ลังกากุมารสันนิษฐานว่าผู้แต่งคาถาศักนี้คือ โตตคามุเวตรีรหารุ จอมปราชญ์แห่งยุคโกดเกซึ่งเป็นผู้สนับสนุนความเชื่อเรื่อง เทพนาถะ เทพที่ได้รับความนิยมมากในสมัยอาณาจักรคัมโปลให้แพร่หลายไปทั่วพื้นที่ ทั้งยังรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินการทำพิธีกรรมบูชาสรรเสริญเทพนาถะด้วยตนเองและแต่งคัมภีร์หลายเล่มเพื่อสรรเสริญพระองค์ร่วมกับบรรดาศิษย์เช่นคัมภีร์โกกิวสันเดสยะ คัมภีร์ติสันเดชสันเดชเป็นต้น ทว่าทุกอย่างยังเป็นเพียงข้อสันนิษฐานจากปัจจัยแวดล้อมเท่านั้น เพราะยังไม่ปรากฏหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษร แต่ผู้เขียนก็ได้ให้เหตุผลว่าเหตุที่ทำให้เชื่อว่า โตตะคามุเวตราหุละ เป็นผู้แต่งคาถาชินบัญชร เพราะดังนี้ น่าเสียดายว่าไม่สามารถหาหลักฐานมายืนยันเป็นลายลักษณ์อักษร แต่ถ้าศึกษาปัจจัยแวดล้อมสามารถยืนยันว่าคาถาชินบัญชรเกิดขึ้นในยุคท่านแน่นอน ด้วยเหตุว่าเทพนาถะเป็นคติความเชื่อของมหายานแบบตันตรคาถาที่แต่งสำหรับสวดสรรเสริญจะกล่าวถึงการอ้อนวอน อีกทั้งอัญเชิญพระพุทธเจ้าและห่าวทั้งปวงมาปกปักรักษาคุ้มครองและป้องกันผู้บนบานกราบไหว้ตามคติลิตตันตระที่เน้นมนตราเป็นจุดเด่น เมื่อค้นตามคัมภีร์หลากหลายต่างสุบเป็นแนวเดียวกันว่าเทพนาถเริญรุ่งเรื่องถึงขีดสุดสมัยพระสังฆราชศรีราหุละนี้เอง เพราะจากนั้นไม่นานก่อลังกาเกตอยู่ในสภาพวุ่นวายแตกแยกทั้งศึกภายในคือชาวสิงหลทำสงครามห้ำหั่นกันเอง อีกทั้งศึกภายนอกคือโปรตุเกสก็เข้ามารุกรานครอบงำ แล้วคาถาชินบัญชรเข้ามาเผยแพร่ที่ไทยได้อย่างไร เรื่องนี้ลังกากุมารกล่าวว่า หลักฐานในคัมภีร์ชินการมาลีปกรณ์บอกว่ามีพระสงฆ์จากล้านนาประเทศสองห้ารูปมีพระมหาธรรมคัมภีร์และพระมหาเมธังกรเป็นหัวหน้าได้เดินทางมาศึกษาพระธรรมวินัยและอุปสมบทณอาณาจักรโปรเกตภายใต้ความดูแลของพระสังฆราชวนรัตนเถระและความอุปถัมภ์ของกษัตริย์ลังกา ก่อนอำลาอุปัชฌาย์เดินทางกลับดินแดนมาตุภูมิได้จาริกแสวงบุญกราบไหว้สถานที่สำคัญทั่วเกาะลังกาแลเมื่อเดินทางกลับล้านนาบ้านเกิดได้อาราธนาพระลังการ่วมเดินทางมาด้วยรูปกล่าวคือพระมหาวิกรมพาหุและพระมหาอุตมัญญา ความเป็นไปได้ก็คือพระสงฆ์ไทยล้านนาน่าจะมีโอกาสได้เข้าเฝ้าพระสังฆราชโตตคามุเวตรีราหุและผู้มีชื่อเสียงโด่งดังในฐานะจอมปราชญ์นามอุโคตและผู้อุทิศชีวิตเผยแผ่ฤทธิบูชาเทพนาถะหรืออาจจะมีโอกาสร่วมสัมผัสพิธีกรรมสวดสรรเสริญเทพนาถะเพราะวิชัยพาหุปิริเวนะเป็นสถาบันการศึกษาสงฆ์ที่โด่งดังสูงสุดยุคนั้น พระคาถาชินบัญชรน่าจะติดตามพระสงฆ์ไทยกลับล้านนาคราวนั้นเอง จากหลักฐานดังกล่าวจึงอนุมานได้ว่าคาถาชินบัญชรน่าจะแต่งขึ้นในสมัยยุคโกฏเกโดยพระสังฆราชโตตคามุเวตริรหารุ แต่ก็มีอีกความเห็นหนึ่งซึ่งอ้างอิงจากหลักฐานก่อนหน้าเช่นกันที่คิดว่าไม่ใช่พระสังฆราชแต่เป็นศรีรามจันทราหรือศิษย์ของพระสังฆราชก็เป็นได้ เนื่องจากหากดูลักษณะของคาถาแล้วเป็นคาถาที่ต้องแต่งด้วยไวยากรณ์สูงซึ่งลูกศิษย์ผู้นี้ก็เปี่ยมไปด้วยความสามารถเรื่องกับกลอนจนแต่งกลอนสรรเสริญเทพนาถะเป็นที่ยกย่องไปทั่วฟ้าอย่างวรัตนากรปัญจิกาได้ อ่านเพิ่มเติม พระพุทธรูปที่ลพบุรีอาจสร้างขึ้นครอบไม้กางเขนโบราณของชาวคริสต์ครั้งหนึ่งหลวงพ่อโสธรองค์จำลองเป็นที่ศรัทธาล้ำหน้าองค์จริงหลวงพ่อโตวัดป่าเลที่สุพรรณบุรีแสดงปางป่าเลไลตั้งแต่แรกไม่ใช่ปางประธานปฐมเทศนา สำหรับผู้ชื่นชอบประวัติศาสตร์ศิลปะและวัฒนธรรมแง่มุมต่างๆทั้งอดีตและร่วมสมัยพลาดไม่ได้กับสิทธิพิเศษเมื่อสมัครสมาชิกนิตยสารศิลปวัฒนธรรม สิบสอง ฉบับ หนึ่ง ปีส่งความรู้ถึงบ้านแล้ววันนี้สมัครสมาชิกคลิกที่นี่ เผยแพร่ในระบบออนไลน์ครั้งแรกเมื่อ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อ่านข่าวต้นฉบับได้ที่คาถาชินบัญชรคาถาศักดิ์สิทธิ์ที่สมเด็จพระพุฒาจารย์หรือหลวงพ่อโตไม่ได้แต่ง ติดตามข่าวล่าสุดได้ทุกวันที่นี่ เว็บไซต์ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท ชิพอขีดแม็ก ดอท คอม